เกมอะไรวะเนี่ย สวัสดีด้วยนะครับผมพบกับนายกันจี Center กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้อยู่เกมเอ่อ Hero Siege นะครับผม ซึ่งเกมนี้มีเพื่อนผมซื้อมาให้ก็บอกว่าขอให้สนุกนะ กำลังหาเกมแนวนี้มาเล่นอยู่พอดี แต่ไม่มีตังค์อะดิ โอเคนะครับผมเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่า player หนึ่ง player สองคนอ๋อ เล่นออนไลน์ได้ frame rate ตกนิดหน่อยสำหรับเล่นเกมเนี้ยมีให้เลือกตัวละครเยอะว่ะ โอเค มีเลือกไว้อะไรเนี่ย ไวกิ้งนะ อ่า Pyromancer Marksman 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 ตัวอะไรวะ Nomad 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 โอ้โห แรนเน็ต Redneck Redneck อ่า Pirate อ่า ใช่ Necromancer อันนี้ Pyro อันนี้ Necromancer ซามูไร อ่าอ๋อ นี่ยังไม่เข้ามาใช่ไหม ฟาเลสพารา Paladin อืม เอ่อเลือกตัวอะไรดีอีกก่อน ชอบซามูไรผมเล่นซามูไรดีกว่า เลือกไงวะ นี่อ๋อเรื่องนี้ ผมเล่นซามูไรเลยกะอ่า นะ กดไงครับ อืม กดตรงไหนวะ ตกลง แป๊บ ไปดู ไปดูนี่ก่อน ไปดู ดูนี่ก่อนว่ามันเล่นมันมันกดอะไรบ้างนะ Option Control เอ้า โอเค อ่า left ซ้าย left ขวา Space bar Skip web Q skill หนึ่ง skill สอง F จุดอ๋อ โอเค โอเค ไปไปได้อยู่ ไปได้อยู่ อ่าจะเล่นนี่แทนแล้วกัน นี่
How dead you want 'em? 'Cause I can make 'em pretty dead. How dead you want 'em? 'Cause I can make 'em pretty dead.
โอเค เล่นไป ได้อยู่ เปิดไหม No mass normal มี physical ด้วยนะ Forest of the นี่ได้ อ่ะ เข้าใจแล้วครับ
If y'all had any sense, you'd be running the other way.
อ๋อ มันจะโจมตีตามเนี่ย ตามที่เรานี่ใช่ป่ะ เอ้ย แมงมุม ตัวทีก่อน อัพ skill มี Attack Speed นี่เราต้องนี่ด้านล่าง Attack Speed นะ อันนี้คืออะไร Matter Attack Check the um critical attack อ่า build armor อ๋อเอานี่ดีกว่า นี่ดีกว่า ดีกว่าเยอะ โอ้ย อย่า อย่า ผม ผม ผมไม่ ผม ผมไม่ได้ทำร้ายใคร ว้าว แตกเลย โอ้ โอ้ มีกับดัก มันมีกับดักด้วยครับ มีกับดักแบบผู้แบบ ต้องลอยมันไปกับดัก เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ โอ้เจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะอะไรอะ อะไรอะฮิวได้ปะฮิวฮิวไม่ได้อะฮิวกดตรงไหนอะ กูเล่นไม่เป็นอะประเด็น มีหนูด้วย เป็นเวฟป่ะเออเป็นเวฟว่ะ โอ้ยเจ็บ โอ้โห เออสมควรตายไปซะ
That there's no alpha.
โอ้ level up เยสเล่เวลสองแล้วครับไม่รู้ว่าไม่รู้ไม่รู้ว่าเกมนี้มันจะเล่นยังไง แต่ที่รู้คือเวลสองถ้าไม่อัดคงจะเลื่อนกว่านี้แต่ว่าผมอัดดีกว่า เอ้ย Meteor Strike Dragon อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ คืออะไรวะ Meteor Strike Dragon มันคืออะไรโอ้ยอย่าอย่ากระตุกลูก โอ้ยกระตุกเลยโอ้ frame rate ตกโอ้ย โอ้ยเมื่อกี้ frame rate ตกสุดยอด โอ้ยอะไรวะเมื่อกี้อะไรยิงใส่กู โอ้โหเหมือนจะเหมือนจะเหมือนจะเกมนี้เหมือนจะโอเคแต่ว่า เนาะ เฮ้ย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 อย่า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  อย่า นั่นแหละครับผมดีมาก เราใช้พื้นที่พื้นที่เป็นประโยชน์นะฮะ frame rate ตกอะไม่ค่อยชอบเลย มันยิงได้ไม่เร็วพอไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่ เอ้ยมันจะตายแล้วเว้ยจะตายแล้วเว้ยตัวแรกในชีวิต เฮ้ยจะตายฮ่าฮ่าอุ้ยตายแล้วครับผมแหมเป็นไงเจ๋งมาล่ะ โอเค อืม เอออัพอัพไหนดี อัพนี่ดีกว่าอัพไปนี่หนึ่งนะแล้วก็อัพไปนี่อีกหนึ่งโอเคเราได้เลือดเยอะๆ ได้ทุกสายตอนนี้ได้ทุกสายเล่นได้หมด อืม อุ้ย ศูนย์โอเคเวฟที่สองนะครับ ดีใจจุง เฮ้ยเฮ้ยมาเด็มาเด็มาเด็ มาเด็อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยหนูยักษ์ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเฮ้ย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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเฮ้ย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 อย่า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 กูขอร้องอย่าอย่ามาทางนี้ โอ้ตั้งป้อมได้ครับสุดยอดสุดยอด โอเคตั้งป้อมได้แล้วอุ่นใจได้ตั้งป้อมได้ กูจะตายหาแล้ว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 เรียบร้อยครับผม level up อือหือ level up แล้วเลือดมันจะเพิ่มเลือดมันจะเพิ่มนี่แหละดี นี่ครับผมเอา critical ไปอ่าโจมตีเอาโจมตีเยอะๆโจมตีเยอะๆเอ่อใครแม่ง เรียบร้อยครับดีมากดีมากอือหื
Small fry, not trophy material.
อสุดยอดครับ ไอ้เขียวๆคืออะไรปะ อ๋อพิษนะฮะเฮ้ยทำไมเนื้อแม่งมาเต็มเลย เฮ้ยมีตังมีตังมีตังเก็บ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 โดโดดีโดดีโดดีโดโดดีโดดีโดเย้ได้มีห้าบาท เฮ้ยได้กุญแจสีฟ้ามา ปึ๊บเมียวเมียว เมียวเฮ้ยอย่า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 เข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเข้าใจ footwork อะ footwork พี่ดีน้องอย่าเข้ามาเป็นไงยิงใบไม้แหกเห็นไหม เฮ้ยอย่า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  นี่โดนเข้าไปดิโดนไปดิโดนไปดินี่กูตั้งป้อมตรงนี้เลยนี่เอาไงยิงไม่ยิงยิงโอ้เก้าโอ้โหป้อมป้อมปืนตีแรงมาก โอเคไม่รู้ตรงนี้คืออะไร เฮ้ยมีนี่ด้วยอ๋อจุดกำเนิดครับ อ๋อโอเคมอนพวกนี้มันจะเกิดเรื่อยๆถ้ามีจุดกำเนิดนะฮะ เย้ไม่ได้แดกกูหรอกว้ายไปเอ้ยไปเอ้ย เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว โอ้โหหนึ่งสิบสี่เค เลือดโคตรเยอะเลยครับ อิ๊บปุ๊บปุ๊บจะอ้าไม่รู้คืออะไรเราหลบไปก่อน อ๋อโอเค ให้ป้อมปืนยิงไป ให้เราป้อมเอาป้อมปืนติดไว้ตรงนี้ด้วยนี่ เฮ้ยมีมีหนูตัวหนึ่งเลือดน้อยครับ เรียบร้อยโอ้โห headshot ไปเลยเป็นไง โอ้อย่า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 ทำหนูอย่าทำหนูอย่าทำหนูดีนะเกมนี้มีเดินยิงได้เดินยิงได้อย่าทำหนู อย่าทำหนูเลยขอละ โอ้โห level up อีกแล้วครับผมนี่ขอ up แป๊บแป๊บแป๊บ อืมแป๊บหนึ่งนะ เออแป๊บแป๊บนะเอา นี่ดีกว่า เออแล้วก็ อัพยิงเร็ว เฮ้ย เอาอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยโอ้ยายาโอ้บาบาบาโอ้บาบาอยา อย่าไม่ไม่อย่าทำงี้กับข้าอย่าอย่าอย่ากูยิงแรงขนาดไหนกูยิงแรงขนาดไหนฮะฮะ ฮะ โอ้โหเจ็บอย่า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 พี่ผมขอโทษพี่ผมขอโทษ ผมขอโทษพี่ผมขอโทษ โอ้โห ป้อมกูว้าอะไรวะแดงแดง แดงจะไว้ใจได้กะฮา อุ้ย อ้อยอย่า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 เรารู้จุดมึงจะมาทางนี้เรารู้จุดเรารู้จุด โอ้โหอันตรายชิบหายเลย <laughs> เกมหาเลยเนี่ยโคตรอันตรายเลยแม่คุณ อืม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  ยิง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  นึกว่าจะใช้นึกว่าโอ้ เจอ ยิงยิงเข้าไปครับอือเนื้อเป็นเนื้อ เนื้อเป็นเนื้ออะไรเนี่ย ยิงช้าผมไม่ค่อยชอบแล้วยิงช้าเดี๋ยวเราอัพ
If it moves, I can kill it.
เอาไม่เป็นไร สายนี้โกงสุดแล้ว ไว้ อะไรลอยมา มันเรามายิงนี่ต่อกัน เราไม่รู้เราไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้เราจะมายิงนี่ต่อกัน เฮ้ยมันเหลือสามร้อยแล้วว่ะ เราต้องยิงอัดไปเรื่อยๆครับ เลเวลอยู่ด้านบนใช่ปะอืม นี่ต้นไม้เนี่ยเรายิงต้นไม้ยิงได้เย้ ไม่รู้ต้นไม้ทำอะไรได้ยิงไปก่อน อ่ามีตัวอะไรมาตรงนู้นหนึ่งตัวใช่ไหม อะไรตัวอะไรวะ ชาโดว์ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยยายายาโอ้บาบา ยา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 โอ้โหโอ้โหมาทางซ้ายทางขวา นี่แหละครับผมเรียบร้อยเวล up เลยกันทีเดียวเลยทีเดียวเชียว เราอัพอะไรก่อนดี อันนี้ต้องอัพอันนี้ถึงไหนเวลหกเหรอโอเคเดี๋ยวเราอัพ ป้อมปืนดีกว่านะ แล้วก็อัพ อัพอัพนี่อัพโล่ครับอัพพลังโจมตีเอ๊ะ อัพพลังโจมตีแหละเออดีละ เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้โอ้โอ้ลืมไปกดผิด โอ้โอ้โอ้มีปืนเลยมีเลเซอร์ด้วยครับพ่อมัน Star Wars เอ้ยตรงนี้เลือดว่ะเลือดโอเค ดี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  นี่ตั้งป้อมยิง ยิงแล้วกดอัดอัดรัวๆครับอัดรัวๆอัดรัวๆอัดรัวๆมันอัดเรารัวๆนั่นไงดีมากครับผมป้อมพอป้อมระเบิดปุ๊บอีกอีกฝ่ายก็ระเบิดไปด้วย เราต้องตั้งป้อมเรื่อยๆครับผมนี่ตั้งตรงนี้แม่งเลย เฮ้ยมันมันอ้อมว่ะ นี่ครับผมนี่ครับผมยิงไปยิงไปเรื่อยๆป้อมระเบิดนั่นไงโหเป็นแบบว่าเป็นการยิงเป็นการทำลาย อ่า monster โดยรวมได้อย่างดีทีเดียวเชียวนะฮะ เฮ้ยปืนเลเซอร์จากไหน ไม่รู้ โอเคไม่มีมอนตัวอื่นแล้วใช่ปะโอ้ยเจ็บ โอ้มันมาจากไหนมันคือมันมาจากไหนนะมันมาจากตัวนี้ใช่ไหม แล้วทำไงต่อครับ ไปหามอนยิงโอ้มีตังอยู่เว้ยเราก็เก็บตังไปเรามีตังอยู่สามสิบกว่าบาทดีใจจุง โอเค สี่สิบเก้าแล้ว เมื่อกี้จำได้มีคนตายตรงนี้ เริ่มเริ่มเว็บใหม่ยังอะ อืม อยู่ไหนอะไม่มีเลย ยังหาไม่เจอโอ้โหนี่ก็ยิงกูจัง ไม่มีไม่มีเลยสักตัวไม่เห็นเลย เวทจะหมดภายใน skip wave มันกดตัวไหนวะลืมแล้ว อ๋อมีตังไว้มีตังไว้มีตังไว้ มีตังไว้มีกุญแจกุญแจไม่รู้ทำไรเอาไว้ในอนาคตเราจะมาดูกัน เกมเพื่อนให้ตั้งสามสิบเจ็ดตั้งสี่สิบเจ็ดบาทเนี่ย โอเคตั้งป้อมเลยครับ เฮ้ย มีอ๋อมียิงแบบยิงโอ้ โอ้โอ้โห อะไรวะน่า โอ้ โอ้โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god อย่าอย่าเข้ามาอย่าครับโอ้โหอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่าเข้ามากูยิงนะเว้ย เข้ามากูยิงเข้ามากูยิงนะเว้ย เข้ามากูยิงนะเว้ย เออให้มันตายหมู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 นั่นแหละครับผมเฮ้ยบอสไม่ตายว่ะ ตั้งป้อมต่อ เฮ้ยเฮ้ยไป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 เลือดจะหมดเลือดจะหมด เลือดจะหมดอ๋อ เฮ้ยธนู โอ้ฟุบ โอ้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 พระเจ้าโอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าพระเจ้า พระเจ้า เฮ้ยเลือดเลือดนั่นเลือดนั่นแหละโอ้โห แลกกันเว้ยแลกกันเว้ยแลกกันเว้ย มึงเห็นหนูเช้ากูแลกกันเว้ยแลกกันแลกแลกกันเว้ยแลกกันเว้ย แลกแลกกันเว้ยแลกกันเว้ยแลกกันเว้ยกูไม่แลกกับมึงแล้วปะ ยิงยิงยิงข้างได้ปะยิงข้างได้ปะไม่ได้เว้ย นี่ไปโดนโดน โดนโดนนั่นแหละครับผม
It weren't so dangerous. Just piss me off is all.
Spawn for next wave อีกห้า ใช่ป่าวะอีกห้า อีกยี่สิบกว่าวิ wave ใหม่เราต้องมานั่งไล่ อันนี้ผมจำจำไม่ได้แล้วกด skip quest ตรงไหน เอ้า อ่ะ โอ้โอ้โอ้ แป๊บนะเรามาอัดกี่เอาอัดกี่นาทีเนี่ยสิบเก้านาทีเราจะแบ่งเป็น part ๆไปนะฮะเกมนี้อยู่อีกยาวอีกยาว อีกยาวเกมนี้พูดจริง พูดจริงจากใจเลยเนี่ยอีกยาวเกมเนี้ยเกมหนุกๆอย่างนี้ โอเค อีก wave หนึ่งอีก wave เดี๋ยวเราจะตัด part เลยแล้วกันอีก wave หนึ่งนะ เฮ้ยมีทางเข้าว่ะไปไหนอะ
I can feel the breeze of air going through me.
หืม เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า อือหือ โอ้ยอย่าอย่าอย่าโอ้โอ้ โอ้ เรียบร้อยตายห่านไป ตายห่านแล้ว we all ตายห่า โอเค อ๋อนี่คือ dungeon ลับใช่ป่ะ นั่นก็เราก็ข้ามเวลาเฮ้ยมีเปิดเปิดกล่องได้โอเคเราได้อะไรน้ำยา Magic Potion นะครับผมแต่ว่ากดกดตัวไหนกดตัว F เออเก็บของ เราได้ Magic Potion นะฮะแล้วก็ได้อะไรไม่รู้นะฮะผม เอ่อเอากด Q โอเคอ๋อบูทบูทได้อยู่แป๊บนึง ต้องต้องให้กดนี่ใช่ไหม เราจะเปิดไปอีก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 อันนึงได้ใช่ปะ โอเคเปิดประตูได้แล้วครับ อ่าถ้าเราจบตรงนี้ก็คือเราจบ part เลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยว wave ต่อไปเดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวเราจบตรงนี้กันเลยแล้วกัน เฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอ้ยเจ็บโอ้โหสามพันกว่าชิบหาย โอ้ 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 we are dead นะฮะ โอ้โหตายเลย อืมตายเลยอ่ะ <sighs> อ๋อ restart ใหม่เลยกู โอเคครับผมนั้นก็จบกันไป คลิปแรกนะครับจบกันไปแล้วนะครับ กับเกม Hero Scene นะครับผมถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมมีปัญหาอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมอยากเป็นเพื่อนผม Facebook ด้านล่างนะครับผมกดไลค์แฟนเพจ จี ที Gamer Team ด้วยนะครับผมนี่ก็บ๊ายบายนะครับอีกเจอกันข้างหน้าผมบ๊ายบาย